เขาอยู่เฮียนอยู่
จี
เออ
โอ้ยบ่ได้เสื้อซ่าสิว่าบ่เป็นการเจ้านะ
นี่ไปว่าเอา
ไปไป
เฮ้ย
ดวงพรไอ้ขอ
เอา
ว้
เอา
สวัสดี
าย
ไอ้วันชัย ไปจังใดมาจังใดเดี๋ยวนี้สิมาไหว้น้องไหว้นงจังใด
เอ้าดวงพรเป็นเจ้าของเฮียนไอ้เป็นแขกไอ้ก็ต้องขอสวัสดีดวงพรตัว
ว้าย มันสิบาปน้องสิบาป
ใจมารยาท
ไอ้บ่ให้บาปดอก
แม่ครับ
ไปจะ
แม่นผู้ใดมาเฮียนมาซ่านเฮาครับแม่
ลูกลา คำพาคำแพงคำพ้อย
ครับ
สวัสดีจ้า อันนี้คือพ่อลุงลูกพ่อลุงอันนี้พ่อลุงจานเสียง
จะเสียงแดง
จางเสียงแดงลูกลาวัดดีแม่ลูกลาผู้นี้
อืมเอาหวัดดีเพิ่นลูกเออหวัดดีค่ะพระ
สวัสดีครับพ่อลุง
เออวัดดีลาวัดดี
ลุง
อันนี้พ่อลุงวันชัยลูกลา
สวัสดีครับพ่อลุง
หวัดดีค่ะพระลุงเออ
บ่เป็นหยังดอกลูกหลา
เป็นเป็นหมู่กับแม่มาแตะโดนแล้ว
เออ เป็นหมูกับอีเมียเพิ่น
ลูกสาวลูกใต้มันจะคุณลองๆงามๆเนาะ
ไปจังใดมาจังใดน้อจังใดมาหอดพี่อ้าย
หูบ่ได้ลมคิดฮอดมันหอบอ้ายมาดวงเอ้ยหลายปีดีดักอยู่นี่เจ้าสำบายดีบ่
โอ้ ช่วงนี้ดวงพรก็รู้สึกว่าอีหยังก็ส่งดีๆขึ้นสำบายดีอยู่ดอกอ้าย
ลูกเต้าได้จักคนแล้ว
ลูกเต้ากันนี่ดีสามคน
สามคนค่ะ
ลูกผู้ใหญ่มาใหญ่กาหน้าบานมันผู้ดีได้ไผนอ
เอา
โอ้ยได้พอมันผุแล้ว
ก็สิได้ได้พ่อได้แม่นั่นตัวเนาะ
อืม
มึงก็ไปหาถามเนาะที่ไปได้คนข้างบ้านมึงก็บ่แม่นละเว้ย
ฮีไอ้เด็กเจ้าก็โพดโพดดอก
เฮ้ย
ผมจักสิเว้าอีหยังผมว่ามีแนวเว้าเว้ยผมอาย
เอานี่ว่าเบิ่ง
เออ
ซื้อมาแล้วนี่ซื้อมาฝากลูกเขาเดี๋ยวนี้คันมึงบ่ให้เขากูกินแม่มึงเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ้
โอ้ยบักโง่เอ้ย
ยสัวข่อยสิซื้อได้
เกิดเป็นคนนี้มาโง่
ดวง
ว่าจังใดเดี๋ยวนี้ไอ้วันชัย
ไอ้มามื้อนี้ไอ้บ่ได้มามือเปล่า
บ่ได้มามือเปล่า
ไอ้ซื้อขนมมาฝากลูกฝากเต้าเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ ยไอ้วันชัยจักว่ายุ่งยากอีหยังมาแต่มือเปล่าก็บ่เป็นหยังดอกมาแต่ความจิตหอดมาหอดมาถึงน้องก็ดีใจแล้ว
แม่ครับ
จากว่ายากซื้อมาเฮ็ดหยังดอกนี่มันยุ่งยากเสียเงินซื่อๆ
แม่ครับผมกับน้องอยากกินขนมแม่ครับแม่
อยากกินขนม
ครับ
อุ้ย แม่หลุดว่าบดไอ้เพิ่นซื้อมาอยากกินว่าติ
โอ้ ยสุดนี่ อือ
เอาสนุกลาเอาไปเอาไปสู่กันกินซะสัน
เอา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 
ว่าตัว
แต่สูสีเฮ็ดเอาเอาบ่ได้ขนมน่ะเอา
ไอ้วันชัย
ดวง
เป็นจังไดทางบ้านพ่อแม่อยู่ดีสบายอยู่บ่อ้าย
ไปเบิดโอ้ย โอ้ยสุดยากกะสุดโอ้ย
พ่อแม่อ้ายตายเบิดแล้วล่ะน้องลา
ไม่ไปสิมึง
เอา
เดี๋ยวนี้อ้ายอยู่กับอาจารย์เสี่ยงแดงสองคนข้องมูลอยู่หันก็เลยว่าอยากมาถามข่าวถามข่าวว่าดวงสำบายดีบ่
โอ้ยแซ่บแซ่บสุขนม
อยู่กินจังไดสันทีเดียวนี้
แมน
อยู่กินก็สบายดีอยู่แต่ว่ามื้อนี้ดวงพรน่ะ
รสชาติแซ่บ
อืม
ว่าสิพาลูกๆเนี่ย
สุกยาก
เข้าไปในตลาดสิไปหาเดินห้างสันดอก
โอ้ ย
จังสั้นติ
ว่าสิพาพวกลูกๆนี่
ก็บอกบอกไม่ป้า
เอาเอากินของกูเบิดแล้ว
เอา
เออ
ต้องไว้กูกิน โอ้ยโอ้ย
โอ้ยให้ร้านกิน เออ
กูทำท่าซื้อๆสู้กับผ้ากันกินเมิดแม่นอ
เออถ้าเสียเนี่ยมันเสีย
คำพา
โอ้
เยลูซี่
อย่า
แม่น่ะ ที่มือในแม่ได้เงินพอเงินพอเจ้าน่ะส่งเงินมาให้แม่
อืม
แล้วแม่ว่าสิพาเยลูซี่นี่ล่ะเอาเงินไปใส่หนี้เพิ่นในมือนี้
อืม เขากับน้าเราช่วงหลายมือแล้ว
แล้วก็สิไปตลาดสันดอกลูกหลาว่าจังใดมือนี้สิอยู่บ้านติลูก
อุ้ยแม่ ให้ผมกับน้องไปนำเนี่ยครับแม่ส่วนนักเรียนผมขับเบิดแล้วเด้อครับแม่
แม่นจ้ะแม่กระโปรงหนูก็ขาดแล้วจ้ะแม่
ผมก็อยากได้ชุดชุดพละแหมแม่ชุดกีฬาแหมแม่
แม่ หนูอยากก็อยากได้มีโกนไปโกนหาแคนนะครับ
ผู้นี้ ผู้นี้คำผ้าชุดกะครับ
แม่นครับแม่
แมน
คำแพงกระโปรงกะขาด
แมน
คำพ้อย อยากได้สุดกีฬาเอา
แมนเขาจะไปเตะบอลเนาะแม่
กับพ่อดีละสันแม่สิเด็กพาไปในห้างไปหาซื้อมันมีเอียงหลายอย่างเนาะ
อืม โอ้ย
ดวง
ดึงดึงดึง
ว่าจังไดก็เดี๋ยวนี้สิพากันไปไสก่อ
ปฏิบัติไปหา
เอาว่าสิพาลูกๆเนี่ยเข้าห้างไปหาซื้อของไปซื้อชุดนักเรียนซื้อหยังสันดอก
เอา
เออพอดีอ้ายก็ว่าสิไปห้างคือกันอ้ายว่าสิไปเสียงวดธกสสันเดจังซี่กะสันเฮาก็ไปนำกันเลย
อ้าย
เดี๋ยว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  พอดีแหละ
อ่ะพอดี
จะได้ไปเดินห้าง
อุ้ยวันที่พาไปเดินห้าง
เฮ้ยท่าน
ห้างไหนห้างน้าหรือห้างไหน
โอ้ย
เดินห้างหน้าบ่ไอ้
เอาจังซี่ลูกเต้าไปนำกันเมื่อสุผู้สุคน ข้าทำตัวดีๆ เดี๋ยวพอลุงเสี่ยงนี่สิพาไปกินอาหารจานมุนได้บักล่ะ
เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักลาอีกกินอาหารจานมุนละลูก
อีหยังอาหารจานมุน
เอาส้มอาหารเขาจับใส่ถ้วยใส่ถ้วยใส่สายพานแล้วมันหมุนรวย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 ไปนั่นแม่เดี๋ยวนี้แม่
มันจะได้กินจะเทียลูกกูมันจะน้ำทัน
เขาเอิ้นว่าชาบูแม่เจ้าก็จะมาโง่เถอะเดี๋ยวนี้
โอ้อันบูบูนะ
เออ
โอ้ยวันนี้กูจะได้ไปกินบูบู
เอาลูกหลา
เจ้าจำอะไรตีซุ่มเมออกเอามาให้เฮาตะกี้นะฮะ
พักกัน
อี
เออซุ่มเขาม่านแซ่บได้จะว่าบ่
กูกระวางสั่นละส่งที่คืออยู่
ลูกหลา คำแพง คำพาคำพ้อยพากันขอบคุณพ่อลุงสลูกหลาที่เพิ่นสิพาไปเที่ยว
อ่ะขอบคุณเพื่อน
โอ้บ่เป็นหยังดอกลูกหล่ะบ่เป็นหยังบ่เป็น
ห้างกัน
ขอบคุณพ่อลุงบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังละ
หยัง
โอ้ยเห็นป่ะ
ปากกระสันปะ
ไปกันสั่นไป
ขั้นจังสันกลับไปเถอะปะ
แถลงก่อนบ่เริ่มประเจิมเรื่องให้พ่อเห็น คือจันเพนที่ทอแสงส่องประเทืองแทงฟ้า สำนวนจ่าภาษาเว้าอีสานหาวาดขอนแก่น ผู้เคยฟังจำได้แม่นดิฉันมาอีกแล้วแซวแซวทวงทัศนา ขอบคุณหลายเด้อสู่กรรมที่เรียบลำน้ำกระแส บอกเคยแวะแปรพันสนั่นเนื่องอยู่คือกี ตามวิธีทางคงแฟนยังว่าบ่ลืมลงหนูยังคงมาทางเก่า ขอนำเลียนบอกเราไปว่าจากคำว่าซึ้ง จนถึงแก้วแก่นมโน เออผู้ฟัง เอ่ย
ไปเดี๋ยวพอลุงจะไปเซ็ตรถถ่าได้ลาเด้อ
ไปเอารถออกมาเลยเด้อไอ้แดงเด้อ
โดยโดย
เมื่อได้ฟังพี่มาแถลงข่าวบอกเรื่องราวว่าพี่ขาดสกุล ความรักเหมือนดังกับโลกหมุนจะว่าบาปหรือบุญจนใจไม่สั่งซาพี่อย่าคิดว่าตัวเองนั้นต้อยต่ำหรือกาดำจะไม่คู่หงทองเมื่อไรจะได้เป็นเจ้าของจะขอจับขอจองสี่ห้องหัวใจ ขอสาบานต่อหน้าอันศักดิ์สิทธิ์ ขอสาบานต่อหน้าอันศักดิ์สิทธิ์ถ้าฉันจะคิดหลอกพี่ให้ตายใจ ขอจับ ขอจองจะได้ไหมหรือว่าพ่อขวัญใจจะไม่รักหมอลำไว้ตาหวานหวานในอวยมาทางพี่
ผู้ฟังเอ๋ยนี่ละเนาะเพิ่นว่าความหักความมักมาแลนกลุ่มคือจังสุ่มงุ้มหัว ความหักมาพ่อพ่อคือกระท่องุ้มไว้ คือจังบ่าววันใจยัง ที่ต่อเจ้าสาวดวงบ่มีหยุดซะแล้ว มีหยังมอบให้ตอนนี้ไปหน้าที่ว่าพี่ใจ หันมาจ้าทางพี่เมืองหลวงกวางใหญ่อีกจักเทื่อพี่น้อง สาวหวานใจแล้วสิออกปากตันจ้าเว้าว่าจังใด ลองไปไขคำเว้าเอานิทานไปเว้าต่อนี่คือนิทานเรื่องน้ำตาเมีย เหนือคำสาบานพี่น้องคำพองพรวิเศษจัดเสนอ
นี่ละเนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าหมอลำ ทำเป็นตัวละครเอ็นละชนอยู่เทิงหาน มีงานไหนนำไปจาง หนทางไกลบ่ได้ ว่า
มีน้ำตมก็ลุยพาข้ามผู้พาข้ามแม่น้ำตามแท้แต่สิไป ฉันขอเตือนเอ่ยอายอย่าได้นายทางลำ นี่แหละคนมีกรรมได้แลละซ้ำอยู่คือมา มือใหม่มาก็ลาเจ้า บ่มีเศร้าไปบ้าน ใหม่ เป็นหมอลำต้องฟักไฟ หาเลี้ยงปากเลี้ยงทองสนองท่านทั่วอีสาน นี่แหละพวกมูทา ชีวิตของหมอลำ อุกระกำลำเค้นยากเย็นเอาเหลือหาย ขันบ่ตายจังคืนบาน นอนในรถอดอาหารกลับคืนบ้านจะเหลืองจอย พวกแฟนๆมาป่าปล่อยสถาคอยทะยุคำ ให้ดังกองทั่วอีสาน พาคุณ ละอน พี่วิลา
หวานใจครับ <coughs> มื้อนี้หวานใจมีงานธุระอีหยังเนาะคือจัง คือจังเอิ่นเวลามาตั้งแต่เช้าแต่ครับอันคุณนายหวานใจ
เอาอย่าคุณนายถอมันคือส่งห่างไกลกัน แต่หวานก็ยังเอิ่นแต่พี่วิลาพี่วิลานั่นเด้เนาะ
ก็จังว่านี่ล่ะ แต่ว่าคุณ คุณนายครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดแล้ว ว่าสิว่าสิพักผ่อนนอนอยู่ห้องซื่อๆนี่แหมคุณนาย
อุ้ย มือนี่นะ เป็นวันหยุดก็จริงแต่มันเป็นมือพิเศษเด้อมือนี่รู้จักบ่เอาเป็นมืออีหยัง
มือมือหยังครับคุณนายครับ
มือนี้เป็นวันเกิดของหวานใจเด้คะ
วันวันเกิดของหวานใจ
แมนค่ะ
เสียดายครับ
เสียดายยังคะ
ผมมันเป็นคนทุกข์คนยาก ผมบ่มีรางวัลผมบ่มีสิ่งที่มีค่า มาให้หวานใจผมผมผมเสียใจอยู่ครับคุณนายครับ
อุ้ยโถโถโถ เป็นยังจังทอมตัวเองขนาดนั้นสำหรับหวานน่ะ บ่มีของขวัญบ่มีรางวัลอีหยังก็ได้ดอก แค่ได้ แค่ได้ความรักจากพี่วีนะ หวานกับหัวใจแล้วล่ะค่ะ
แสดง <coughs> แสดงแสดงว่า หวานใจนี่ก็คิดคิดคือกันกับวิระอยู่บ่ครับอันหวานใจ
เอา ก็คิดตั้งแต่ แรกพบพุ่นแล้วเนาะ มื้อนี้น่ะ ยังว่ายังหวานใจกะสิเว้าความในใจให้พี่วีฮู้เบิดตับเบิดไตเบิดใส่เบิดพุงเลยล่ะค่ะ อยากหูบอกความในใจของหวาน
หวานใจสิคิดคือกันบ่น้อ สิคิดคือกันกับบอกคนทุกคนยากคนนี้บ่
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
ตาทอลงให้ถึงพง สอตกลงเอาแฟนใหม่ คุณพี่เอ๋ย ตั้งเป็นเคยบ้านไก่เป็นมิตรสัมพันธ์ ฉัน รักเธอมานาน แต่บ่มีไผห่วง
อย่าเว้าแห้งหลายคำว่ารักนั่นคุณนาย
เอามันรุนแรงเนาะ
ย่านคนมาได้ยินมันสิบ่เป็นการดี
บ้า <laughs> ตอนนี้เพื่อแจ้งอันความรักทรมาน นานมาหลายปีเดือนบ่เปลี่ยนแปลงโอ้น้อย
เว้าอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เอา บอกอีหลีแล้วเนาะสู
รอ รอให้วีระมักซื่อๆว่าบัดนี้คุณนาย
เอาสิหล่อจังไดเนาะนี่ความความรักนี่ออกจากใจจากใจมาหอดปาก สู่หูพี่วีได้ยินบ่ได้ยินบ่
ได้ยินแล้วจ้าได้ยินแล้ว
ตอนนี้เบอร์แจ้งอันความรักทรมาน นานมาหลายปีเดือนบ่เปลี่ยนแปลงพ่อหน่อย ใช้สิเห็นดีด้วย น้ำฉันหรือว่าบ่
ดีจังไดบ่เห็นดีจังได เห็นตั้งแต่มื้อแรกตั้งแต่มาเห็นแล้วแต่ก็บ่กล้าเว้าซื่อๆนี่ล่ะ
หรือเป็นไผ่ต่างบ้าน ใช้โค หรือเป็นไผ่ต่างบ้าน ใช้ของโก
หวานใจ
จ้า
โอ้ยอย่าเฮ็ดจังซี่เถาะ
เอามันเป็นหยัง
มันวัยรุ่นมันใจร้อน
เอา
มันสิขึ้นก่อนวัย
ให้มันขึ้นแล้วอย่าแต่มันบ่ขึ้นนั่นล่ะหรือเป็นไผ่ต่างบ้าน ใช้คนโกง <laughs> สีบ่เอา เออ คุณพี่เออ
หวานใจ
จ้า
ขั้นเจ้าตกลงปลงใจแล้ว อ้ายได้ยินเต็มสองหูว่า
มาจังไดจ้า
เจ้านั้นมีใจให้กับบักวิลาคนนี้
มีนเมื่อบ่ว่าแต่หัวใจค่ะ เมื่อตับเมื่อไตให้เบิดเลยทั้งตัวและหัวใจค่ะ
แต่ว่ามือนี้เป็นวันเกิด พี่น่ะบ่มีหยังสิมอบให้พี่ตั้งแต่ความรักที่บริสุทธิ์
ว่าเป็นหยังค่ะว่าไม่หยังให้ กับตัวและหัวใจของพี่นี่เด็กค่ะเป็นจังใดค่ะ มัน ต้องการต้องการนะคะพี่พี่น่ารักแหลกพบตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่แรกเห็นแล้วนะคะ
ลานางเอ้ย อันว่าความหักอาย มันหนักก่อผู้ผา สิหาแนวมาซาให้เกิงกันบ่มีได้
ปากหวานเถอะเนาะ
คำที่สัญญาไว้ใจของชายบ่เคยเปลี่ยนเฮียนกะนอนบ่ได้ใจชายเพ้อปวงหา
เมียนอยู่บ่
แม่นละเนาะ
ปากหวานปากหวาน
ขั้นสิเปรียบใส่ฟ้า กะบ่เกิงกับความหัก หนักพอปานหินผามาทับเทิน เต็งไว้ สมหัวใจอยากมาซ่อนนอนน้ำแล้วค่อยแต่ง
ว้าวอีหลีบ่
ค่าดองแพง เว้าซอยอายผู้หมายซ่อนอย่าปล่อยวาง นี่น้อ
ว้าวพี่วี
ง
หวานไม่ไหวเลย
หวานใจ
จ้า
แม่นอยู่ดอก ความหัก พี่วิลาคนนี้เนี่ยหักตั้งแต่แรกเห็นแล้ว
บอกคะ
แต่หังกับบอกกล้าเว้าดอกของเฮาเป็นคนทำงาน
เอา
แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนลูกจ้างคือเก่านั่นล่ะบ่กล้าดอก
เอาเป็นยังสิบอกกล้าค่ะ
ถ้าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่า พี่วิลา พี่วิลาบ่ได้หยังเลยล่ะพี่วิลาถึกต้มถึกตัวแล้วคนทุกคนนี่สิอยู่แบบไหนล่ะ
เอา
หวานใจ
ข้ามกับถูกสองข้ามกับถูกแท้ เว้ ถ้าพี่วีน่ะ บ่รังเกียจหวานใจ พี่วีน่ะอยากได้หยัง หวานใจน่ะจัดให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ้านรถหรือแม้แต่โรงงานแห่งนี้
แสดงว่า
หวานใจให้ได้เบิดเลย
หวานหวานใจจะให้พี่พี่เป็น พี่เป็นหัวหน้าคนคนงานอยู่นี่แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานที่นี่เป็นบ่ล่ะ
แมน แมนหวานใจน่ะพร้อมสิมอบตัวและหัวใจพร้อมทั้งชีวิตของหวาน
หวานใจ
ให้พี่วีลาน่ะดูแล พี่วีลาสิรังเกียจหวานบอกคะ
มันสิรังเกียจได้จังไหนล่ะล่ะมันสิรังเกียจได้จังไหนสิรังเกียจได้จังไหนล่ะล่ะ
เออพี่สมัย
จ้า
กีกี้
จ๋า
เมื่อนี้ เป็นงานวันเกิดของหวานใจ
ไม่อย่างไร
ไอ้มีเค้กมาก
หวานใจจ้า
เพื่อไปเสื้อไผ่เสื้อไผ่หวานใจ
เค้กนี่ประดับด้วยทองคำเด้อ
จังไหนพี่สมัยสิได้จังสิพี่สมัยก็อยากได้คือกัน
ใจเย็นๆใจเย็นเขาต้องไปไปเบิร์ Happy birthday สักวันตัวเนาะ
Happy birthday พร้อมกัน
Happy birthday แม่ Happy birthday to you Happy birthday
to you
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน
ไม่ยัง
พี่สมัย
อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บังวิละ วิละ หวานใจ
เฮ้ยเขาจังสัน
พี่คมสัน
บักวิละ
ใจเย็นๆ
กูเอามึงมาเป็นคนงาน
ใจเย็นๆ
กูไม่ได้มึงมานอนน้องสาวกูนอนน้องสาวกูได้หนึ่งฮะ มึงเครียดแบบนี้
เฮ้ยเขาก็เป็นคนตักซี่
พี่คมสัน พี่คมสันมาอย่างจะมาให้ซุ้มเสียงแบบนี้
หวานใจคือกัน หวานใจเป็นเฮ็ดขายหน้าขายตาไอ้ข้างแน่แท้
ขายหน้าขายตาอย่างไอ้คมสัน นี่มันพี่วิลานี่ หวานใจนะหมายตามาจะโดดแล้ว หวานใจนะสิเอาพี่วีลานะเป็นผัวอย่างเป็นทางการและทุกคนในที่นี่ก็เป็นพยานไปด้วยว่าหวานใจและไอวีลา เป็นผัวเมียกันโดยถูกต้องแล้วเหลือแต่รอจดทะเบียนนิดเดียวเดี๋ยวนี้เป็นแต่ได้พฤตินัยเหลือตั้งแต่นิตินัยทอนั่น เป็นพยานด้วยทุกคน
หวานใจ
ว่าจังไหนไอ้คมสัน
พอกับแปรเนี่ยก่อนตาย รับฝากไว้ ว่าให้อ้ายน่ะดูแลหวานใจ เลี้ยงน้องเลี้ยงนุง ไอ้บ่คิดว่าน้องว่านุงสิเฮ็ดแบบนี้ให้พ่อกับแม่เสียใจ
มันเป็นชีวิตของหวานหวานเสียจังไหนก็ได้กับชีวิตของฉัน เจ้าแค่เป็นอาย สิมายุ่งเกี่ยวอย่างกับชีวิตของหวานหวานเสียจังไหนมันคือเรื่องของหวาน หรือจะมาพอใจติ พี่แอนบอกเขาพี่วีว่าต้องมาสนใจนะคะเดี๋ยวหวานใจจัดการเอง
หวานใจต้องการแบบนี้แม่นบ่ เออ ดีคือกัน มื้อนี้มันเกิดของหวานน่ะ ไม่ต้องเป่าหัวมันละเค้กอ่ะ ไม่ต้องเป่าไม่ต้องมีอย่างทั้งสิ้น ท่านหวานต้องการแบบนี้นะ โรงงานอยู่แห่งนี้นะ หวาน ดูแลเอารถ แต่บักวิลาน่ะดูแลเอาเลย
ได้เลยว่าแต่มัน ว่าแบบนี้หรอกหวานพร้อมสิเอาโรงงานของนี่เป็นของหวานอยู่แล้ว
ต่อไปเนี่ย ไอ้สีบุ้มไม่เหยียบโรงงานหมองนี้อีก
ไปเลย
สิ่งที่พ่อที่แม่ให้เหลือไว้น่ะส่วนนั่นน่ะไอ้สิไปดูแลเอง
ไปเลยจะไปทางไหนก็ไปเลย ไม่ต้องมาอยู่กับชีวิตของหวานชีวิตใครชีวิตมัน เจ้าดูแลตัวเองให้มันรอดกันแล้วกันล่ะ
หวานจำคำว่าไว้ดีๆเด้อ หวานมักแบบใดน่ะก็หวานเอาแบบนั้นละ ชาจังสั้นน่ะ บักคมสันคนนี้สิบ่ขออยู่นี่สิบ่เหยียบอยู่หมู่นี้ต่อไป
จะเปล่าอ่ะ
ไอ้ใจเย็นๆไอ้ใจเย็นค่อยคุยกันได้ป่จ้า
สิไปทั้งใดก็บ่ไป
ไอ้
ลำลีลำเล็กก็ดอกกระเดียแท้ คันว่าเจ้าของแกก็ไปเต้เดี๋ยวบางทีหวานบริหารเองก็ได้
เอ้ยก็ค่อยๆเอ้ยเป็นพี่กับน้องกันค่อยบอกกันตัวเอ้ย
พี่กับน้องก็สร้างแล้วไม่เห็นแบบนี้ความสุขของน้องก็ต้องภูมิใจน้ำน้องตัวดีแล้วตัวน้องสาวเจ้าของหาผัวได้นั่น
เจ้าก็ได้ยินเสียงสองเต็มหูแล้วบ่ เจ้าได้ยินสองหูของเจ้าแล้วบ่เสีย ผมนี่ได้กันแล้ว ความหักความมักกันมันมี เจ้าบ่มีสิทธิ์แล้ว แมนอยู่ ความหักของเจ้าพี่น้องของเจ้าก็แมนจริงอยู่ แต่ความหักของพี่กับน้อง มันคู่ควรกับผัวเมียเขานั่นมันคนละชั้นกัน ผมนั่น ก็ได้เสียกันเรียบร้อยแล้ว ใจหักกันแล้วเจ้าไม่มีความหมายอีกต่อไปเป็นพี่สิอยู่ไปสิไปไสก็ไปไปพี่ไป
บ่เป็นหยัง ถ้าพวกสู้มากันน่ะสู้กูกินน้ำกัน ดูแลกิจการของพ่อแม่ของกูน่ะให้ดีกันแล้วกัน
ดีอยู่แล้วล่ะดีก็จะเฮ็ดกันแล้วกันล่ะสิไปเซ็ก็ไปเลย
เออ
ไป
กูสิว่าไม่เหยียบอีกดอก
ไอ้ไปแล้วนี่ต้องไปหา
ไอ้ใจเย็นๆก่อน คันสั่นสิพาไปกินน้ำก่อนไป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 พาไปกินน้ำก็ได้ไปใจเย็นๆค่อยคุยกัน
ไป
ใจเย็นๆนะคะพี่พี่
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เลย
โอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวทุกอย่างหวานจัดการได้ค่ะบ่ต้องห่วง
อย่างคือจังไปถามด้วยปะ
ใจเย็นๆโลดทุกอย่างน่ะเป็นของพี่พี่เหมือนอยู่แล้วล่ะค่ะ
วีระ
เอา
เป็นหยังกันล่ะล่ะคือส่ง แตกแซวๆแท้มีหยังกันเหรอ
มันก็บ่มีหยังหลายดอกไอ้ สิ่งที่ผมทำไปนี่คือเพื่อความอยู่รอดของพวกเฮา ครอบครัวของพวกเฮา นี่ล่ะเงินทอง อาเสียไงเราบ่เข้าใจกับบ่กะสร้างเรา มื้อนี้เป็นมันเกิดนี่ว่าที่มาเสื้อไผ่คุณนายเรา
วีระ วีระ
ผมก็เถือก ถือกมองในแง่ลบอีกแล้ว
คือบ่ฟังอ้ายก่อนแหน่ อ้ายเข้ามามันบ่เป็นจังซั่นเด้ล่ะ อ้ายว่ามันบ่แม่นมันเกิดดิ สิ่งที่อ้ายเห็นบางใดนี่แหม
มันเป็นหยัง
เจ้าเห็นหยัง
ฮะ
ไอ้จ้อยเจ้าเห็นคือผมบ่อ้าย
เป็นวันสอ
มันสอ สอหยัง จัก
กูเลยเห็นอยู่
วีระ อ้ายว่าตัวเปลี่ยนใจซะล่ะเนาะ
เปลี่ยนใจอีหยังกัน
เปลี่ยนใจเรื่องหยังกันนี่เหรอ
ฮะเปลี่ยนใจอีหยังกัน
เรื่องหยัง
เจ้าหน้ามืดตามัวแล้วเนี่ย
มันบ่แม่นจังซั่นเด้ล่ะ
ถึงบอกเสียเป่าหูมันบ่นี่ฮะ เจ้าเห็นหยังเมื่อกี้
เรื่องหยังเจ้าก็ฮู้อยู่แก่ใจเจ้าเองนั่นล่ะ อ้ายว่า ให้เจ้าคิดเห็นลูกคิดเห็นเมียทั้งบ้านเจ้าแน่วีระเอ้ย
ลูกเมีย เจ้าสิเอาลูกเมียบ่หือ คอยสิกลับไปอยู่บ่ คอยสิกลับไปทุกข์ไปยากน้ำมึงเจ้าอยู่บ่
คือมาแห้งเถอะบัดนี้
เบ้าไปเฮ็ดหยังเรื่องลูกเรื่องเมีย การก้อนเกียกันอยู่เสมอนี่ มีประโยชน์หยัง
แมน
ให้หน้าสาโทเกี่ยวเข่าปีนึง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากลุ่มบ่
ใจเย็นก่อนล่ะ วีระฟังอ้ายก่อน
มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกอย่าง
เจ้าตัดสินใจดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ตัดสินใจจังไง เจ้าเห็นบ่ โรงงานใหญ่ตัวแห่งนี้เฮือนซ่านบาทสองรถล่ามาขี่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นของผมหมดแล้ว คุณนายหวานใจยกผมแล้วต่อไปนี้ผมบ่แม่นบอกวีลาคนเก่า
คือบ่ฟังอ้ายจากหน่อยนี้อันนี้อ้ายเป็นอ้ายนี่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ